ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ เป็นชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอักษรสามหมู่นะคะ ค่ะ อักษรสามหมู่นะคะ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไตรยางศ์นะคะ ไตรยางศ์คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวนะคะ ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกออกเป็นสามส่วนนะคะ ซึ่งคำว่าไตรเนี่ยหมายถึงสามนะคะ เราจึงเรียกว่าอักษรสามหมู่นะคะ โดยอักษรสามหมู่นั้นประกอบไปด้วยอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำนะคะ ซึ่งแบ่งได้เป็นอักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว คือขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอฐาน ทอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอเสือ สอฤษี หอหีบ อักษรกลางมีทั้งหมด เก้า ตัวนะคะ แบ่งได้เป็นกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง อักษรต่ำนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว คือ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง สอโซ่ ชอกระเชอ ยอผู้หญิง ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา ฮอนกฮูก หูอักษรต่ำนี่เยอะมากเลยนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวเลยค่ะ ต่อไปนะคะ อักษรในแต่ละหมู่นี้นักเรียนหลายคนนะคะ อาจจะจำไม่ได้ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูมีหลักการจำนะคะ มาบอกกัน เริ่มที่อักษรสูงนะคะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว หลักการจำนะคะ คือ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน นะคะ ผีก็คือผอผึ้งนะคะ ฝาก ฝอฝา ถุง ถอฐาน และถอถุงนะคะ ซึ่งถอฐานและถอถุงนี้จะออกเสียงเหมือนกันนะคะ จึงจัดอยู่ในหมู่หมวดหมู่เดียวกัน ต่อไปขอไข่ นะคะ ก็คือคำว่าข้าวนะคะ ข้าวก็คือขอไข่และขอขวดนะคะ ออกเสียงเหมือนกัน สาร สอศาลา สอฤษี สอเสือนะคะ ให้ หอหีบ และฉัน ชอชิงนะคะ ต่อไปนะคะ หลักในการท่องจำอักษรกลางนะคะ มีทั้งหมด เก้า ตัว คือ ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ่งนะคะ ไก่ ก็คือกอไก่นะคะ จิก จอจาน เด็กดอชดานะคะ ตาย ตอปะตัก เด็กตัวที่สองก็คือดอเด็กนะคะ ตายตัวที่สองก็คือแทนตอเต่า บน บอใบไม้ ปาก ปอปลา โอ่ง ออ่างนะคะ ต่อไปนะคะเป็นอักษรต่ำ อักษรต่ำมี ยี่สิบสี่ ตัวเราจะแบ่งตามเสียงนะคะ ซึ่งแบ่งได้ออกเป็นสองประเภท มีอักษร ต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ อักษรต่ำคู่เนี่ยจะมีอักษรต่ำที่มีเสียงคู่กันกับอักษรสูงนะคะ มีทั้งหมด สิบสี่ ตัว ส่วนอักษรต่ำเดี่ยวนั้นมีทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ หลักในการท่องจำนะคะของอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำเดี่ยวคือ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก อักษรต่ำคู่ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างนะคะคำที่อยู่ในอักษรกลางนะคะ มีคำว่าบ้าน เต้น ไก่ จาน ปาก บ้าน เต้น ไก่ จาน ปาก ทีนี้เรามาดูนะคะ อักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์นะคะ เราจะสังเกตได้จากตัวไหน เอ๊ะ ตัวไหนนะคะ พยัญชนะตัวไหนเป็นอักษรสามหมู่นะคะ หรืออักษรกลาง เราจะดูพยัญชนะตัวแรก ไม่ว่าจะเป็นอักษรสูงกลางหรือต่ำ เราจะดูพยัญชนะต้นนะคะ ที่คุณครูขีดเส้นใต้นะคะ พยัญชนะต้นคือพยัญชนะตัวแรก พยัญชนะตัวแรกนะคะ ถ้าครูถามว่า เอ๊ะ คำว่าบ้าน คำว่าบ้าน พยัญชนะตัวใดเป็นอักษรกลาง ให้นักเรียนดูที่พยัญชนะต้น พยัญชนะต้น พยัญชนะต้นก็คือพยัญชนะตัวแรกที่คุณครูขีดเส้นใต้ไว้นะคะ พยัญชนะต้นหรือพยัญชนะตัวแรกเขาเรียกว่าไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอักษรสูงกลางต่ำนะคะ ในการดูนะคะ เหมือนกันนะคะ ต่อไป ตัวอย่างประโยคนะคะ ฉันมีบ้านหนึ่งหลัง ฉันมีบ้านหนึ่งหลัง คำว่าบ้านนะคะ บอใบไม้ เป็นอักษรกลางนะคะ อยู่ในอักษรกลาง ดูตัวหน้านะ พยัญชนะตัวแรกนะคะ น้องชอบเต้น คำว่าเต้น ตอเต่านะคะ อยู่ในอักษรกลาง แม่ไก่ออกไข่คำว่าไก่นะคะก็อยู่ในอักษรกลางนะคะให้ดูพยัญชนะต้นนะคะ ต่อไปตัวอย่างคำที่อยู่ในอักษรสูงนะคะหลักการดูก็เหมือนอักษรกลางเลยนะคะให้นักเรียนดูที่พยัญชนะต้นนะคะมีคำว่าเสียงผึ้ง ฝนถ่านเขียว มาดูนะคะเสียงสอเสือเป็นอักษรสูง ผอผึ้งเป็นอักษรสูงฝอฝาเป็นอักษรสูง ถอถุงเป็นอักษรสูงขอไข่เป็นอักษรสูงให้นักเรียนดูพยัญชนะต้นนะคะพยัญชนะที่อยู่ตัวแรกนะคะ แบบนี้อ่า ต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างประโยคเด็กๆคุยกันเสียงดังเด็กๆคุยกันเสียงดังคำว่าเสียงนะคะสอเสือสอเสือนั้นเป็นอักษรสูงนะคะ แม่โดนผึ้งต่อยคำว่าผึ้งเป็นอักษรสูงวันนี้ฝนตกหนักมากคำว่าฝนเป็นอักษรสูงนะคะก็คือฝอฝานั่นเองนะคะดูพยัญชนะตัวแรกนะคะ ต่อไป ตัวอย่างคำที่อยู่ในอักษรต่ำ นะคะมีคำว่าพ่อแม่น้องท้องฟันแล้วก็คำว่าซื้อ ให้นักเรียนดูเหมือนกันเลยนะคะดูพยัญชนะต้นตัวแรกคำว่า พ่อแม่ พอพานนะคะคำว่าแม่มอม้า น้องนอหนู ท้องทอทหารฟันฟอฟันซื้อซอโซ่นะคะให้ดูพยัญชนะตัวแรกนะคะ พยัญชนะตัวแรกนะคะ อ่า นะคะ ดูพยัญชนะตัวแรกนะคะเป็นอักษรต่ำ นะคะต่อไปตัวอย่างประโยค ฉันอาศัยอยู่กับพ่อแม่คำว่าพ่อแม่เป็นอักษรต่ำน้องเป็นคนดีน้องเป็นอักษรต่ำวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสท้องฟ้านะคะเป็นอักษรต่ำนะคะ นะคะเรามา หัดทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันนะคะแบบฝึกหัดที่ให้ไปนะคะเกี่ยวกับอักษรสามหมู่หรือว่าเรื่องไตรยางศ์อักษรสูงนะคะคุณครูบอกแล้วว่ามีสิบเอ็ดตัวผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะคะ ตัวแรกผีนะคะให้นักเรียนเนี่ยใส่ผอผึ้ง ผีก็คือผอผึ้งนะคะเอาพยัญชนะตัวแรกลงมานะคะผอผึ้งฝาก ฝอฝาฝอฝา ถุงตัวนี้จะมีถอถุงถอฐานนะคะจะมีสองตัวออกเสียงเหมือนกันเมื่อกี้นะคะที่บอกไปแล้วมีถอถุง นะคะ แล้วก็ถอฐานนะคะ เขียนไม่สวยนะคะไม่เป็นไรนะคะถอถุงถอฐานนะคะต่อไป ข้าวนะคะ ที่บอกแล้วมีขอไข่ นักเรียนใส่ขอไข่ลงไป เดี๋ยวลบก่อนนะคะ มันไม่สวย อ่า ขอไข่ ให้เรียนใส่ขอไข่ลงไป ขอไข่ แล้วก็ขอขวดนะคะ ขอขวด อ่า ขอขวดนะคะ ต่อไป สาร สอเสือ สอศาลา สอฤาษีนะคะ ให้หอหีบ ฉัน ชอชิงนะคะ ครูทำให้ดูนะคะ เป็นตัวอย่างในข้อที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นนอกนั้นให้นักเรียนทำเองนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนำคำที่มีพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรสูงอักษรกลางและอักษรต่ำแยกลงในช่องว่างให้ถูกต้อง นักเรียนดูคำแรกคำว่าของขวัญ ดูตัวข้างหน้านะคะ พยัญชนะต้นคือตัวแรก ขอไข่อยู่อักษรไหนเอาไปใส่ที่ช่องนั้นนะคะ กระเจี๊ยบกอไก่อยู่อักษรไหนเอาไปใส่ที่วงกลมช่องนั้น ชุดนอนชอช้างอยู่อักษรไหนเอาไปใส่ที่ช่องนั้น เสริมสวยสอเสือนะคะ อยู่อักษรอะไรเอาไปใส่ที่ช่องนั้น ผีเสื้อผอผึ้งอยู่ที่อักษรอะไรให้นำไปใส่ที่ช่องนั้นนะคะ แบบฝึกหัดง่ายๆไม่ยากนักเรียนลองทำดูนะคะ วันนี้ วันนี้นะคะ คุณครูนะคะ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย